สายลมโบกพลิ้ว พัดปลิวละลองก็ คิดถึงอู่ทองอู่ทองหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
แดนดินถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ วัดโพธาราม งามสวยงามสง่า
ข้างหน้านี้หน่อย
หลวงปู่ที่นี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าจระเข้3,000
วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบลูกปั้นอีกทีต่อเลย
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน
รถถูก
หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนให้ก้าวไกล หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
เอาเลยพี่ กระจกมันใสไปหน่อย นะ กระจกมันใสไปหน่อย สายลมโบกพิ้วโบกพิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาลาลองไปเหรอจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปี้ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธารามยังจำมองเห็น
ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวง รุ่นคอได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบกัน รูปปั้นสักที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเอาเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ให้แฟน
ให้แฟนเมตตา
ปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธารามเอาเพลงมาลั่นไปเลย สาวเมืองนนท์เอาใครร้อง